بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้องครับ ก็ต้องชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับสำหรับสุภาพบุรุษ ที่อัลลอฮ์กำหนดให้ท่านได้กลายเป็นสามี หรืออัลลอฮ์กำหนดให้ท่านได้เป็นคุณพ่อ ก็หมายความว่าท่านได้แต่งงานแล้ว ท่านได้มีภรรยาแล้ว ท่านได้มีลูกแล้ว อัลฮัมดุลิลลาห์กล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ก่อน อัลฮัมดุลิลลาห์หมายถึงขอบคุณอัลลอฮ์แหละ ที่อัลลอฮ์ได้ให้เรานั้นได้แต่งงานได้ให้เรามีภรรยาได้ให้เรามีลูกใช่ไหมครับอัลฮัมดุลิลลาห์ แต่วันนี้เรามาดูกันว่า แล้วเมื่อเราเป็นคนมุสลิมที่อยู่ในประเทศไทย คนที่เคยเดินทางออกไปต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียเพื่อนบ้านใกล้ๆ ไปเรียนรู้วิถีชีวิตของเขากับการที่บอกว่าเป็นมุสลิมและมีหลักการอิสลามเนี่ยท่านลองไปดูสิคนมุสลิมเนี่ยที่อยู่กับใคร ที่เป็นสามีและอยู่กับภรรยาที่เป็นมุสลิมะเนี่ยนะ ถ้าใช้หลักการอิสลามเขาจะอยู่ยังไง ถ้ายิ่งท่านไปอาหรับใช่ไหมครับ ในอดีตเมื่อยี่สิบปีสามสิบปีก่อนเราจะไม่เห็นผู้หญิงออกมาอยู่ข้างนอกมาทำงานแต่ปัจจุบันเริ่มจะเปิดเป็นอิสระเสรีกับการที่ผู้หญิงเริ่มมาทำงานแต่ก็ยังไม่ได้แบบเหมือนในประเทศไทยเรานุ่งสั้นลงน้อยห่มน้อยนะก็อัลฮัมดุลิลละห์ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ที่ผมจะชวนให้ท่านคิดแล้วก็ไตร่ตรองตามก็คือว่า เริ่มเห็นคุณค่า ของภรรยาของเราไหม เริ่มรู้สึกคำว่ารักเขากันบ้างไหม เริ่มรู้สึกกับการที่จะกล่าวขอบคุณเธอกับการที่ได้เหน็ดเหนื่อยในช่วงของเดือนรอมฎอนกันไหม ผู้ชายหลายคนยังไม่เห็นตรงนั้นนะผู้ชายหลายคนยังคิดว่าก็เธอเป็นผู้หญิงก็ต้องทำกับข้าวนะมันคงไม่ใช่นะ ดังนั้นผู้หญิงมีหน้าที่กับการที่จะบริหารบ้านกับการที่จัดการลูกในบ้านผู้ชายมีหน้าที่ไปทำงานนอกบ้านแต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้นสิผู้หญิงก็ต้องไปทำงานนอกบ้านแล้วก็กลับมาอีก ผู้ชายก็ไปทำงานนอกบ้านก็กลับมาต่างคนต่างไปทำงานนอกบ้านแต่ลูกล่ะ เราก็ต้องมาดูกันว่าเดือนรอมฎอนเนี่ยผมกำลังจะฉายภาพให้ท่านดูนะว่าภรรยานั้นเขาเหนื่อยยังไง กี่บ้านครับมีกี่คนที่คุณพ่อคุณสามีเนี่ยตื่นมาทำกับข้าวแล้วทำเสร็จแล้วก็ไปปลุกภรรยาขึ้นมารับประทานนะ ไม่ใช่ไม่มีนะมีนะผมเคยเห็นแล้วแต่ผมถามว่ากี่บ้าน ร้อยบ้านนะมีไม่ถึงสิบ เก้าสิบบ้านนะคือสุภาพสตรีที่เป็นภรรยาลุกขึ้นมาเตรียมกับข้าวใช่ไหม แล้วภรรยาเราใช่ไหมล่ะที่เป็นคนปลุกเราแล้วก็ปลุกลูกเรา ใช่ไหมครับ แล้วถ้าลูกยังไม่โต ถามว่าใครเป็นคนล้างจาน ก็ไม่ใช่เขาหรือ ไม่ใช่ภรรยาเราหรือ ถ้าลูกยังไม่โตนะ แล้วก็ถามว่าแล้วก็มื้ออาหารที่จะละศีลอดวันนี้เย็นนี้ใครเราต้องที่เป็นคนไปจับจ่าย ถ้าเขาเป็นคนที่มีฝีมือในการทำกับข้าวก็เขาอีกแหละที่ต้องไปตลาด ถ้าเขาเป็นคนที่ทำกับข้าวไม่เก่งเขาก็ต้องไปซื้ออาหารประเภทแกงแกะ ในกรุงเทพเยอะ แกงแกะแต่ไม่ได้กินแกะ แกงแกะก็ไปตลาดไง ไปซื้อแกงที่เขาตั้งขายไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไปซื้อเป็ดไปซื้อข้าวมันแล้วมาถึงบ้านเขาแกะ นั่นแหละคือแกงแกะ ดังนั้นวันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นแกงแกะแต่ใครเป็นคนไปซื้อล่ะก็เขาอีกนั่นแหละ ใครเป็นคนเตรียมกับข้าวกับการที่จะละศีลอดก็เธออีกนั่นแหละ และใครล่ะที่จะเป็นคนเก็บอาหารหลังจากละศีลอดเสร็จก็เธออีกอ่ะ ถามจริงๆผมกับท่านคุณสุภาพบุรุษ มีหน้าที่ทำอะไร นี่คือสิ่งที่บอกว่าวันนี้คือสุภาพสตรีเนี่ยเขาก็ต้องเป็นคนที่ออกจากอ้อมกอดอ้อมอกของคนที่เป็นใครเป็นคุณพ่อคุณแม่เขาแล้วก็มาอยู่กับเรา แล้วก็มอบทั้งตัวมอบทั้งใจให้กับเรา แล้วเราจะไม่ดูแลเขา เราจะไม่ให้ความสำคัญเขา แล้วเราจะไม่มีโบนัสเราจะไม่มีของที่เป็นของที่เรียกว่าของกำนัลฮะดียะห์ให้กับเขาในวันอีดที่จะมาถึงกันบ้างหรือ เราเอาแต่ได้อย่างเดียวไง เราคิดว่าเราให้ทองเขาไปแล้วเราคิดว่าให้เงินเขาไปแล้วให้มหัดเขาไปแล้วบางคนบอกฉันให้อย่างละยี่สิบให้อย่างละล้านด้วย มันไม่ใช่บอกเราไปซื้อเข้ามา มหัดนั่นคือสิ่งที่เราให้เขาด้วยความเต็มใจ สินสอดนั้นเราให้เขาเพราะเราเป็นคนมีความรักและมีเขามีเสน่หากับการที่เราจะให้เขา แต่ไม่ใช่บอกว่าเราให้เขาเพราะอะไรครับเพราะว่าเราไปซื้อเข้ามาไม่ใช่เราไม่ได้ซื้อทาส ดังนั้นวันนี้ผมถึงบอกท่านลองไปดูคนอาหรับตอนนี้ผมเรียนหนังสือนะรุ่นผมนะ คนอาหรับจะมีภรรยากี่คนจะมีลูกกี่คนเนี่ยสุภาพสตรีผมดู เครียดไม่เครียดผมไม่ทราบนะแต่ผมคิดเองว่าเขาคงจะไม่เครียดนะ เพราะถึงวันอ่ะ นัฟกอมาวันละเท่าไหร่ ลูกเรียนหนังสือจ่ายตังมา ถึงเดือนจะซื้อชุดเอาตังมา ถึงอะไรครับ ถึงปีรอมฎอนหรืออีดิลอัฎฮา อีดิลฟิตรีอีดิลอัฎฮาพรมเขาเปลี่ยนใหม่โซฟาเขาเปลี่ยนใหม่ม่านเขาเปลี่ยนใหม่ เขาจึงไม่เครียดผู้ชายมีหน้าที่ไปหาตังมา แต่บ้านเราเนี่ยอยู่กันมาท่านพี่น้องท่านลองมองโซฟาบ้านท่านสิบ้านผมยังไม่มีโซฟาเลยนะ ท่านพี่น้องลองมองม่านบ้านท่านสิ อัลลอฮ์อยู่กันมาตั้งแต่วันแต่งเนี่ยนะลูกจะรับปริญญาแล้วม่านยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ อันนั้นมาดปัจจัยภายนอกถ้าคุยกันแบบไม่สุภาพนิดนึงก็คือว่าเคยซื้อแต่ละกงให้ภรรยากันไหม เอาแค่แต่ละกงละหมาดน่ะผู้ชายบางคนบอกก็เรื่องของมันมันเป็นผู้หญิงก็ไปซื้อเอง นั่นนะคือของที่มีค่าที่สุดนะเราซื้อให้เขาเราพาไปด้วยกันก็ได้แล้วให้เขาเป็นคนเลือกแต่เราเป็นคนจ่ายตังค์เขาเรียกว่าเราซื้อให้เขา นี่คือสิ่งที่บอกว่าวันนี้ความรักความโรแมนติกความมีใจให้กันและกันนะถ้าจะบอกบางคู่นะเขาพาไปซื้อชุดชั้นในกันด้วยนะ ดังนั้นนี่คือผู้ชายที่เราบอกว่าเราได้ทุกอย่างแล้วเรามีคนที่ดูแลเราเราจะเจ็บเราจะไข้เราจะป่วยเขาดูแลแล้วเขาใส่ใจเราเขาไม่ได้กลัวเราตายนะ แต่เขาต้องการที่จะดูแลเราเพราะเราจะต้องเป็นพ่อของลูกเขา แต่วันนี้มีกี่คนที่ภรรยาเราเจ็บป่วยแล้วก็ต้องดูแลเขาอะไรประมาณเนี้ย มีผู้ใหญ่เขาสอนผมแล้วก็เขาบอกผมผมก็ปฏิบัติมานะ เวลาภรรยาตั้งครรภ์ถามว่าต้องทำยังไง ขามันตึง เราก็ต้องถีบโคนขาเพื่อที่อะไรครับให้ขาเขาได้คลายใช่ไหม จากวันนั้นถึงวันนี้ท่านพี่น้องถ้าเราบอกว่าไม่ได้ถีบให้ทุกคืนหรอก แต่เราก็ต้องนวดให้เขาคือนึกอย่างเดียวต้องบอกว่าอะไรนะเขาเหนื่อยแล้วเขาดูแลแล้วก็อะไรครับใส่ใจลูกแล้วใส่ใจเรา ทำไมเราจะไม่ตอบแทนเขาบ้างล่ะ ไม่ใช่บอกเป็นผู้ชายเวลานอนปุ๊บกระดิกเท้าเราต้องให้ภรรยามานอนนวดเราเนี่ยนะมันคงไม่ใช่มั้ง นะครับอยากให้เราได้เห็นความสำคัญและเห็นความเหน็ดเหนื่อยของคนที่เป็นภรรยา เพื่อที่เรานั้นจะได้มีความรักและมีความสุขที่บอกว่าอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ที่อัลลอฮ์ได้ให้ชายหญิงนั้นได้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนั้นไม่ใช่เพราะตัณหาไม่ใช่เพราะเรื่องของเพศหรือของกาม แต่เพื่อที่เราจะได้ใช้วิถีชีวิตร่วมกันกับการที่จะอะไรครับถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกัน และอัลลอฮ์ทรงโปรดปรานริสกีเรามีเนียมัตเรามีริสกีเราได้รับเนียมัตก็คือเรามีลูกเราก็แสดงบทบาทของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ดูแลลูกกันต่อไป นะครับรอมฎอนจะจากไปยังไงก็ตาม ภรรยาเราก็ยังอยู่ ลูกเราก็ยังอยู่สามีก็ยังเป็นสามีอยู่ แต่เราจะทำยังไงให้เขามีความสุขเมื่อเขาเหน็ดเหนื่อยในเดือนรอมฎอนเนี่ย ผมชอบคนอาหรับก็คือเวลาหมดใกล้ๆเดือนรอมฎอน ในช่วงสิบคืนเนี่ยเราอาจจะบอกเป็นบรรยากาศของการแสวงหาคืนไลลาตุลกอดร์ แต่คนอาหรับนั้นเขาจะพาครอบครัวไปตลาด เป็นตลาดกลางคืน แล้วพาผู้หญิงลูกสาวลูกชายพาไปเดินในอะไรครับในย่านที่มันเป็นเหมือนชุดที่เขาจะซื้อกันกับการที่จะสวมใส่ในวันอีด แต่ความเป็นมุสลิมคนไทยของเรานี่แหละ ก็ไปหาชุดในตู้มาก็แล้วกันไปรีดเอา เมื่อสิบปีที่แล้วก็ชุดนี้แหละ ถ้าหนักยิ่งกว่านั้นไอ้พี่คนโตน่ะ ใส่มาจนกระทั่งถึงน้องแหละ เข้าใจว่าเราไม่มีตังค์เข้าใจชีวิตของเราเศรษฐกิจไม่ค่อยดี แต่มันไม่มีอะไรที่จะบอกว่าอีดคือวันแห่งความสุขอีดคือความวันแห่งความรื่นเริงอ่ะ อยากให้เราให้ตรงนี้ลูกซื้อชุดใหม่ ภรรยาพาไปซื้อทองถ้ามีตังค์นะ มันคือของขวัญของสิ่งที่เขาต้องการเขาไม่ได้เอาไปใส่โชว์อะไรแต่มันคือความสุขที่เวลาสักวันหนึ่งเรามีทองอยู่ถ้ามันหมุนไม่ทันทองมันก็ยังไปผันกับการที่จะมาเป็นเงินช่วยในครอบครัวของเราได้ตลอดไปนะครับก็ขอดุอาครับสำหรับทุกคนที่เป็นสุภาพบุรุษนะครับจงเห็นใจ และจงเข้าใจแล้วก็จงให้ใจกับคนที่เป็นคนที่เขารักเราและเราก็ต้องรักเขาวะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์